ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับ amSiNE ดอท คอม ค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเกม Dragon City ซึ่งเป็นเกมเลี้ยงมังกรค่ะ หลักๆแล้วก็คือเหมือนเลี้ยงมังกรนะคะ แล้วก็ความสนุกของเกมนี้ก็คือจะอยู่ที่ว่าจะเราจะได้มังกรหน้าตาแปลกๆ จากการฟักไข่ แล้วก็ มีการนำมังกรนะคะไปต่อสู้กัน ก็จะมีไอเทมที่ทำให้อ่าเราได้มังกรมาแล้วก็เราเก็บเพชรหรือว่าเก็บเงินสะสมค่ะ ซึ่งมังกรเนี่ยจะเกิดจาก อ่าที่ เรากดไปวางที่อยู่ตรงนี้นะคะ จะให้เงินด้วย อ่าเราก็จะนำเงินไปสามารถไป ซื้ออาหารหรือว่าเอาไปผลิตอาหารอะไรเงี้ยค่ะ โอเค วันนี้หลักๆแล้วจะมาให้ดูตัวนี้ค่ะ อุ้ยขอโทษค่ะ กดใหม่แเราจะมาดูตัวนี้เลยว่าที่เราผสมแล้วเนี่ย มันจะมีเวลาอยู่ค่ะว่าในตัวที่ฟักไข่เนี่ย ว่าแบบ กี่ชั่วโมง ถึงจะได้ตัวนี้ออกมานะคะ ซึ่งตอนนี้ทรายเสร็จแล้วเรียบร้อย จะเป็นตัว ทรายได้ Pure Dark Dragon มา กับ เป็นตัว Zen Dragon ค่ะ เราจะมาลอง hatching ดูว่าหน้าตาจะเป็นยังไง แล้วก็ ดูว่าถ้าโตมาแล้วจะเป็นยังไงนะคะ กด place ค่ะ อ่า มันก็จะเลือกที่อยู่ให้ ตอนนี้เดี๋ยวขอดูก่อน อ่า จะมีสองที่เนาะ ว่างๆ จริงๆ Pure Dark Dragon เนี่ย จะเป็นพันธุ์ผสมค่ะ ระหว่าง ระหว่าง ด้าน Pure อ่า เป็น Element แบบ Pure นะคะ ด้าน Pure แล้วก็ด้าน Dark ที่เป็นรูปพระจันทร์เสี้ยวเนาะ จะเป็นความยาก Rarity ก็คือจะเป็นตัว E ก็คือจะเป็นระดับ E ค่ะ ซึ่งจะเป็นระดับที่รองลงมาจาก Legendary ซึ่งซึ่งเป็นลำดับสูงสุด แต่ว่าตอนนี้คือสูงสุดไม่ใช่ Legendary แล้ว อ่ะ คร่าวๆแล้วเราจะมาดู ตัว เลเวลจากตรงนี้เอา นี่ เราได้มาแล้วตัวนี้ค่ะ Pure Dark Dragon ตัวนี้เนาะ เอ ถ้ากดมันก็จะมา โอเค เรามา hatching กันเลยดีกว่า กด place ก็จะไปเลือกที่อยู่ที่เป็นตัว อ่า ที่เข้ากับธาตุของมังกรค่ะ แล้วก็เลือกไปว่าเราจะให้ไปไว้ที่ไหน อ่ะ ซ้ายเลือกนู้น เกาะนู้นค่ะ มังกรวิ่งมาแล้ว เย้ เราได้ Pure Dark Dragon มาแล้ว ดีใจค่ะ โอเค ก็จบ เราจะแชร์ไปที่ Facebook โอเค Pure Dark Dragon นะคะ โตมาจะเป็นยังไง กด เข้าไปดูค่ะ อ่า จะชื่อ อันนี้จะเป็นชื่ออัตโนมัติเนาะ ชื่อคาเซีย ตัวคาเซียนี่จะเป็นยังไงเอ่ย กด feed ค่ะ feed ก็คือให้อาหารมังกร จริงๆแล้วหลักการจริงๆ ถ้าจะผสมมังกรเนี่ย แนะนำให้ประมาณระดับสิบขึ้นไปค่ะ เลี้ยงให้เป็น อ่า ให้อาหารประมาณระดับสิบขึ้นไปที่จะได้เอาไปต่อสู้ได้ แต่ต่อสู้ก็ถือว่าน้อยไป ถ้าสมมุติว่าเลเวลสูงๆแล้ว แต่ถ้าเป็นระดับสิบเนี่ย จะช่วยให้เราได้มังกรตัวที่หายากมากขึ้นค่ะ อ่า กด feed เลย เนี่ย มันก็จะโตขึ้นเรื่อยๆค่ะ การกด feed เรามี อ่า อาหารอยู่ประมาณ สองแสน กดไปเรื่อยๆค่ะ มันก็จะโตไปเรื่อยๆ สักประมาณระดับสิบ โอเค มังกรตอนนี้โตแล้ว เย่ ก็เราก็จะเห็นมังกรหน้าตาอย่างนี้ ว้าว โอเค ในการผสมตัวเพียว Pure Dark Dragon นะคะ ก็คือว่าจริงๆแล้วก็คือนำธาตุนะคะ ตอนนี้คือที่ส่วนผสมของตัวนี้ค่ะ ที่ทรายผสมก็คือจะเป็นธาตุ อ่า ตัวเพียวนี้ เราจะใช้ตัว โอ้ไม่ใช่ตัวนี้เนาะ อ่า เอาใหม่ นี่ค่ะ จะเป็น อ่า Pure Dragon นะคะ ผสมกับมังกรที่เป็นธาตุที่เป็นรูปพระจันทร์ก็คือเป็น Dark ค่ะ สักตัวหนึ่ง ซึ่งเวลาผสมเนี่ย อยากให้เลือกเป็นเลเวลสูงๆ และระดับการผสมเนี่ย จะเป็นระดับที่ยาก อ่า หายาก อืม ตอนนั้น อ่า น่าจะเลือก จำไม่ได้ว่าเลือกธาตุไหนไป แต่ว่าหลักการหลังจากการที่ลองผสมไข่มาแล้วเนี่ย ที่อยากที่จะได้ตัวยากจริงๆ คือต้องเป็นเลเวลมังกรที่เลเวลสูง แล้วก็เป็นระดับ rarity ที่หายากด้วย ถึงจะได้มังกรตัวที่ค่อนข้างที่จะเป็นตัวที่ต้องการ แล้วก็เป็นตัวที่หายากอย่างที่เราคิดนะคะ อ่า ต่อไปเราจะมา hatch Zen Dragon Zen Dragon จะเป็นระดับ rarity very rare very rare นี่ก็คือจะน้อยกว่าตัว epic ตัว E เมื่อกี้นะคะ ดูจากตรงนี้ก็ได้ค่ะ อ่า very rare ค่ะ จะน้อยกว่า อ่า กดใหม่ โอเค นี่ก็คือจะเรียงตามนี้ ตอนนี้ระดับสูงสุดจะเป็นระดับ H ค่ะ H นะคะ ก็คือจะเป็น High Feller Dragon เนาะ หน้าตามันจะประหลาดหน่อย อันนี้ได้จากมาการ อ่า จากอีเวนต์การแข่งขันรถค่ะ ซึ่งจริงๆ มังกรเราสามารถได้มาจากการแข่งขันรถด้วย อ่า อันนี้คร่าวๆในการดูเลเวลเนาะ อ่า เรามา hatch กันดีกว่า place อันนี้จะเป็น element ที่รวมระหว่างตัว light ก็คือเป็นด้านแสงสว่างค่ะ กับ Pure Dragon นะคะ place ลงไปค่ะ วิ่งมาแล้ว ปุ๊บ กดเลย เย้ ได้แล้ว Zen Dragon อ่ะ เราก็มาดูกันว่าถ้าโตมาแล้วจะเป็นยังไง Zen Dragon โอ้โห ก็คือจะบอกอยู่แล้วว่าเป็นเซนมีหยินหยางด้วย โอเค เรามา feed กันเลยว่าโตแล้วจะเป็นไงค่ะ โอเค เสร็จแล้วค่ะ เราอยากรู้ว่าตัว Zen Dragon กับ Dark Dragon เวลาต่อสู้เป็นยังไง ให้เรากดเลือก Combat แต่เดี๋ยวดูก่อนว่า Combat ให้เราเลือกมังกร อ่า ตัว Combat เนี่ยก็คือจะแบ่งตามทัวร์นาเมนต์ครับ อะไรเงี้ย ถ้าเราทำสำเร็จเราก็จะได้มังกรตัวที่ อ่า ปรากฏอยู่ตรงนี้เนาะ อันนี้ทราย complete มาแล้วมีประมาณสัก เนี่ยค่ะ อันนี้คือมังกรที่ได้มาแล้ว โอเค ประมาณนี้ แต่ว่ามันจะมีเงื่อนไขค่ะหลังๆว่าเราต้องเลือกมังกรในระดับประมาณเลเวล ยี่สิบ อย่างเงี้ย แล้วก็เป็นระดับ rare เท่านั้น rare ขึ้นไป อันนี้ ยี่สิบ ยี่สิบ ซึ่งจริงๆเราก็คงจะเลือกไม่ได้ เพราะตอนนี้ตัวที่ อ่า ตัว Pure Dark Dragon เรายังไม่ถึง แล้วก็โอ้ย พอดีเลยค่ะ โอเค ได้ Zen Dragon มาแล้ว โอเค ก็คือ อ่ะ งั้นถ้าใครอยากได้ Zen Dragon นะคะ ก็คือสูตรผสมเหมือนกันหมดเลย ก็คือ อ่ะ เราอาจจะจำไม่ได้ว่าตะกี้เลือกอะไร เลือกอะไรไป อ่ะ นี้ อ่าจะเป็นตัว Pure Flame Dragon ไม่ใช่ Fire นะ <laughs> Pure Flame Dragon ค่ะ ผสมกับ อ่า อัน Arch Arch Angel Dragon นะคะ ซึ่งเป็นมังกรด้านแสงสว่างเนาะ ผสมกัน ส่วน Pure Flame Dragon เนี่ยก็คือจะเป็นธาตุไฟกับธาตุ Pure ค่ะ โอเค ผสมกันก็จะได้เป็นตัว เย่เย่ Zen Dragon อ้าวตะกี้เผลอไปกดค่ะ อ่า ตัว อ่า ต่อไปถ้าใครอยากจะได้ Pure Metal Dragon จาก อ่า เมื่อการ อ่า ที่ผสมเมื่อตะกี้นะคะ กด Rebirth ดูใหม่ดีกว่า Pure ส่วนในส่วน Pure Pure Metal Dragon นะคะ จะเป็น Pure Dragon ค่ะ อ่า ผสมกับ Rainbow Dragon นะ ที่เป็นธาตุแสงสว่าง แล้วก็ธาตุ อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ธาตุที่เป็นตะปูน็อตเนี่ย ปึ๊บปึ๊บ อ่า ขอชื่อนิดนึง อ่า โอเค ปึ๊บปึ๊บ อ่า ตัวเม metal ค่ะ อ่า เป็นธาตุ metal เนาะ โอเค สำหรับตัวเมื่อกี้นะคะ ที่เป็น Pure Metal Dragon เนี่ย ก็จะเป็นไข่แบบนี้ อ่า เกิดจากการผสมระหว่างธาตุ Pure นะคะ กับธาตุ Metal ผสมกันแล้ว ถ้าเป็นตัวเด็กค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ โอเค พอเราสุ่ม ปุ๊บ เป็น นี้ อ่า ซึ่งเราสามารถนำไป ผสมเป็นตัวหายากตัวอื่นได้อีก เพราะว่าจริงๆ เอ่อ เลเวลในเลเวล Epic เนี่ย ค่อนข้างที่จะได้ตัวมังกรตัวที่ระดับเลเวล แล้วก็เป็นตัวที่หายากได้เยอะ อ่า ตอนนี้ในส่วนของ อ่า มังกรชนิด Epic นะคะ ไซก็จะมี Pure Dragon Pure Terra Pure Flame Pure Sea Pure Nature Pure Electric Pure Ice Pure Metal แล้วก็ Pure Dark Dragon เมื่อตะกี้นี้เอง ตอนนี้คือได้ธาตุ Pure หมดแล้ว เพราะฉะนั้นธาตุพวกนี้นะคะ สามารถนำไปผสมกับมังกรตัวอื่น ซึ่งจะได้มังกรธาตุสามธาตุ หรือว่ามังกรตัวอื่นที่ในระดับสูงๆ แล้วก็หาหน้าตาไม่คุ้นหน้าคุ้นตากันด้วยเนาะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ในการรีวิวตัว Zen Dragon อ่าเราเริ่ม Hatch Dragon การผสม Breeding อ่าตัว Zen Dragon ทำยังไง แล้วก็ตัวเมื่อกี้ชื่อ เพียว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 อ่าโอเค Pure Dark Dragon จะเป็นอ่ามายังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็แถมด้วยอ่า Pure Metal Dragon ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอจบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวเรารอดูวิดีโอถัดไปเนาะติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ